ระบบจำลองวิถีเซียนตอนที่สิบ นี่สินะโลกแห่งการบำเพ็ญเซียน การได้เห็นโลกแห่งการบำเพ็ญเซียนก่อนตายชีวิตนี้ก็ไม่เสียชาติเกิดแล้ว หวนเจิน การจำลองสิ้นสุดลงแล้วเก้าชาติภพเกือบห้าร้อยปีอันยาวนานในที่สุดข้าก็ได้สัมผัสกับขีดจำกัดของการบำเพ็ญเซียนแล้วตามแผนก่อนหน้านี้ข้ากำลังคิดที่จะเร่งความเร็วของกระบวนการชาร์จแต่หลังจากได้เห็นรายการไอเทมที่ข้าเลือกได้ข้าก็ลังเลกรุณาเลือกหนึ่งไอเทมเพื่อเก็บรักษาไว้เพราะข้าตกใจที่ได้เห็นชิ้นส่วนศิลาหยุดยั้งหลังจากที่ข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งข้าก็ตัดสินใจที่จะเก็บชิ้นส่วนศิลาไว้นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะพิสูจน์ความสงสัยบางอย่างของข้าและแล้วชีวิตที่สิบของข้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นเนื่องจากข้าไม่ได้เลือกที่จะเร่งการชาร์จจึงต้องรอถึงยี่สิบปีเพื่อให้มันเสร็จสมบูรณ์ปีที่สามของจุดยึดเหนี่ยวข้ามาถึงด้านนอกสุสานของเชียนหงแทนที่จะใช้ไอพิษเซียนมนุษย์เพื่อบุกเข้าไปในสุสานข้าหยิบชิ้นส่วนศิลาหยุดยั้งออกมาจากหวนเจินโดยตรงหลังจากชิ้นส่วนศิลานี้ซึ่งนำมาจากชาติก่อนของข้าปรากฏขึ้นในโลกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดอย่างน่าอัศจรรย์ขึ้น มันเริ่มสลายไปอย่างช้าๆเหมือนกับก้อนน้ำแข็งภายใต้แสงแดดที่แผดเผาและค่ายกลมอาคมที่เกิดจากชิ้นส่วนศิลาหยุดยั้งภายในสุสานเชียนหงก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก เป็นอย่างที่ข้าคิดของวิเศษแห่งสวรรค์และปฐพีนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ของวิเศษที่เหมือนกันสองชิ้นไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้แต่ข้าใช้พลังของหวนเจินเพื่อสร้างของที่เหมือนกันอีกชิ้นขึ้นมาจากความว่างเปล่า ผลที่ตามมาก็คือของวิเศษทั้งสองชิ้นได้รวมเข้าด้วยกันเองและกลายเป็นหนึ่งเดียวกันในที่สุดหลังจากนั้นข้าได้สั่งให้คนของข้าใช้สเปรย์ไอพิษเซียนมนุษย์เพื่อทำลายสุสานมันต้องใช้ความพยายามอย่างยากลำบากในการทำให้พลังของมันอ่อนแอลงอย่างช้าๆเมื่อเข้าไปในสุสานเชียนหงรูปลักษณ์ของชิ้นส่วนศิลาหยุดยั้งก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักเพียงแค่ดูเสียหายน้อยลงเล็กน้อยหวนเจินยังคงดูดซับมันไม่ได้ดูเหมือนว่าศิลานี้จำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก่อนจึงจะสามารถให้พลังงานใหม่แก่หวนเจินได้จากนั้นข้าก็ได้เก็บชิ้นส่วนศิลาหยุดยั้งที่ได้รับการเสริมพลังนี้ไว้ในเรือเหาะไถหังเป็นส่วนหนึ่งในทรัพย์สินของข้าสำหรับการเดินทางไปยังโลกแห่งการบำเพ็ญเซียนในอนาคตปีที่ยี่สิบของจุดยึดเหนี่ยว หวนเจินใกล้จะชาร์จเสร็จสิ้นแล้วข้าได้สืบสวนและประหารชีวิตเหล่าขุนนางทุจริตและเจ้าที่ดินผู้มีอำนาจอย่างโหดเหี้ยมข้าริบทรัพย์สินทองคำเงินและอัญมณีทั้งหมดที่ครอบครัวของพวกเขาสะสมมาหลายชั่วอายุคน เพราะข้ายังคงต้องติดต่อกับมนุษย์ธรรมดาหลังจากไปถึงโลกแห่งการบำเพ็ญเซียนดังนั้นจึงจำเป็นต้องเตรียมทองคำและเงินไว้ล่วงหน้านอกจากเงินอาหารก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างไรก็ตามธัญพืชเป็นรากฐานของชาติและข้าก็เรียกร้องจำนวนมากในคราวเดียวขุนนางในราชสำนักตานยื่นฎีกาคัดค้านข้าไม่เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงต่อหน้าขุนนางฝ่ายบูและฝ่ายบุญ ข้าได้ขยายเรือเหาะไถหังให้มีขนาดใหญ่ที่สุดและให้มันลอยอยู่เหนือพระราชวังเมื่อสามัญชนเห็นเช่นนี้พวกเขาก็คุกเข่าและคำนับและเมื่อขุนนางฝ่ายบูและฝ่ายบุญในราชสำนักได้เห็นวิธีการของเซียนเช่นนี้พวกเขาทั้งหมดก็เปลี่ยนท่าทีและช่วยข้ารวบรวมธัญพืชอย่างกระตือรือร้นและเต็มใจ ด้วยความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ของเหล่าขุนนางบวกกับการประหารชีวิตพ่อค้าที่แสวงหาผลกำไรจำนวนหนึ่งในที่สุดเรือเหาะไถหังก็เต็มจนล้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วข้าก็ไม่มีพันธะใดๆกับโลกมนุษย์อีกต่อไปข้าขับเรือเหาะไถหังมาถึงซากปรักหักพังอเวจีอีกครั้งข้าผ่อนคลายจิตใจและปล่อยให้เรือเหาะไถหังบินอัตโนมัติด้วยความเร็วคงที่มันใช้เวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมงแต่ในสายตาของข้ากลับรู้สึกยาวนานกว่าหลายร้อยปีที่ข้าเคยประสบพบมาก่อนความรู้สึกฉีกกระชากของการข้ามผ่านสองดินแดนโจมตีข้าแต่ครั้งนี้ข้าก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับมันได้ หลังจากการรอคอยที่ยาวนานในที่สุดข้าก็ผ่านมหาค่ายกลตัดเซียนและมาถึงโลกแห่งการบำเพ็ญเซียน อย่างไรก็ตามหลังจากได้มองดูรอบๆตัวอย่างชัดเจนข้าก็ถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะเกิดอะไรขึ้นทำไมสถานที่ที่ข้าโผล่ออกมาในครั้งนี้ถึงแตกต่างออกไปล่ะข้าหาตำแหน่งของทะเลบนแผนที่ที่โคหงวาดไม่เจอด้วยซ้ำช่างมันเถอะคงทำได้แค่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รู้ว่าสถานที่ที่มีคนอาศัยอยู่เรือเหาะไถหังจะหาเจอก่อนศิลาวิญญาณหมดหรือเปล่าเมื่อเลือกทิศทางได้แล้วข้าก็ขับเรือเหาะไถหังบินพลางค้นหาร่องรอยของเมืองไปพลาง ทะเลช่างกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตจริงๆข้าบินมาเจ็ดวันเจ็ดคืนโดยไม่เห็นร่องรอยของมนุษย์เลย หลังจากผ่านไปอีกกว่าสิบวันความเร็วของเรือเหาะไถหังก็ช้าลงเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่ากำลังจะหมดพลังงาน ในขณะที่ข้ากำลังจะหมดหนทางในที่สุดเรือลางๆก็ปรากฏขึ้นบนทะเลอันไกลโพ้น เมื่อข้าใช้กล้องส่องทางไกลเพื่อดูเรือลำนั้นข้าก็ถึงกับพูดไม่ออกมันเป็นเรือจริงๆนั่นแหละแต่เป็นเรือที่กำลังจะจม ดูเหมือนว่าจะถูกโจมตีมีรูขนาดใหญ่ที่ตัวเรือและสองในสามของมันจมอยู่ใต้น้ำแล้วผู้คนหลายสิบคนกำลังดิ้นรนอยู่ในน้ำรอบๆเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นลูกเรือและผู้โดยสาร ทุกคนอย่าได้กลัวไปข้าส่งสัญญาณไปหาท่านเซียนแล้วอีกไม่นานท่านก็จะมาช่วยพวกเราแล้วแค่อดทนรออีกนิดเดียวท่านเซียน ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจข้าข้าเก็บเรือเหาะไหหังแล้วกระโดดลงไปในทะเลว่ายน้ำไปหากลุ่มคนอย่างเงียบๆข้าแฝงตัวเข้าไปในฝูงชนแกล้งทำเป็นใกล้ตายดิ้นรนเพียงเพื่อเอาชีวิตรอดท่านเซียนช่วยข้าด้วยท่านเซียนช่วยข้าด้วยเงียบร่างหนึ่งปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าตัดสินจากเสียงแล้วเป็นผู้ชายดูว่าเขาจะไล่คาถาบางอย่างเพราะเสื้อผ้าและใบหน้าของเขาถูกบดบังราวกับอยู่หลังม่านทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดทันทีที่เขาปรากฏตัวทุกสิ่งรอบตัวก็เงียบสงัดลงในทันทีข้ายังพบว่าตัวเองไม่สามารถส่งเสียงได้อีกด้วย เพียงแค่ชี้นิ้วสบายๆเซียนผู้นี้ก็ย้ายเรือซึ่งส่วนใหญ่จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมาแล้วรูขนาดใหญ่ที่ตัวเรือก็ถูกซ่อมแซมในทันที ใครเป็นคนส่งสัญญาณให้กับข้า เป็นข้าน้อยซูซางหวีผู้นี้เจ้าเข้าใจกฎใช่ไหมเมื่อเราไปถึงที่นั่นแล้วจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกข้าไม่เคยพบเจ้าและข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครเข้าใจไหม ข้าน้อยเข้าใจแล้วอืม ข้าไม่รู้ว่าเซียนคนนั้นร่ายคาถาอะไรแต่เรือก็เริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปในทิศทางหนึ่งเซียนผู้นั้นยืนอยู่ที่หัวเรือไม่พูดอะไรสักคำผู้คนบนเรือตกอยู่ในความเงียบอันน่าขนลุกอีกครั้ง ครึ่งวันผ่านไปเช่นนี้หลังจากค่ำลงในที่สุดก็มองเห็นแสงริบหรี่อยู่ไกลๆมันเป็นเกาะที่ดูเจริญรุ่งเรืองพอสมควรมีเรือขนาดใหญ่หลายร้อยลำจอดอยู่ที่ท่าเรือเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรก็ตามเรือข้าไม่ได้มุ่งหน้าไปยังท่าเรือ แต่มันกลับวนรอบเกาะไปครึ่งทางไปถึงบริเวณที่มีผู้คนน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งเรือค่อยๆแล่นตามร่องน้ำเข้าไปในถ้ำหินปูนตามธรรมชาติหลังจากเดินผ่านถ้ำแคบๆมาได้ระยะหนึ่งในที่สุดเรือก็หยุดลงหลังจากเรือจอดสนิทชายร่างกำยำในชุดดำหลายคนก็ขึ้นเรือมาพบพวกเราชายชุดดำราวกับว่าพวกเขาไม่เห็นเซียนคนนั้นเพียงแค่ต้อนรับทุกคนลงจากเรือ พวกเขาพาทุกคนไปที่ห้องโถงกว้าง คืนนี้พวกเจ้าจะพักที่นี่มีอาหารมากมายเตรียมไว้ในโถงพวกเจ้าหยิบทานได้ตามสบายพรุ่งนี้จะมีคนพาพวกเจ้าไปลงทะเบียนยืนยันตัวตน หลังจากให้คำแนะนำแล้วชายชุดดำก็หันหลังและจากไป ตอนที่เราออกเดินทางมีกันเกือบร้อยคนแต่ตอนนี้รอดไม่ถึงครึ่งเฮ้อโชคร้ายอะไรอย่างนี้ที่ถูกอสูรทะเลโจมตี นั่นสิไม่รู้พ่อข้าคิดอะไรอยู่ถึงได้ยืนการที่จะส่งข้ามายังโลกที่ยิ่งใหญ่นี้เพื่อบำเพ็ญเพียรถ้าถามข้านะการบำเพ็ญเซียนนะไม่สนุกเท่าฟังเพลงเลย ใช่ที่บ้านเกิดข้านะเป็นบุตรชายขององค์ชายเจิ้นหนานเลยนะความมั่งคั่งและเกียรติยศแบบไหนกันที่ข้าไม่สามารถเสพสุขได้หากอยู่ที่นั่นแล้วที่นี่มีอะไรดีกันนักหนาถึงได้ ตอนนี้จะพูดแบบนั้นไปเพื่ออะไรครอบครัวไหนของเราบ้างที่ไม่ได้จ่ายราคามหาศาลเพื่อส่งพวกเจ้ามาที่นี่ทุกคน แทนที่จะบ่นพวกเจ้าควรบำเพ็ญเพียรอย่างอดทนถ้าพวกเจ้าสามารถเป็นเซียนได้อย่างแท้จริงไม่เพียงแต่จะมีโอกาสมีอายุยืนยาว ซูชางหวี แต่พวกเจ้ายังมีโอกาสได้กลับไปยังบ้านเกิดและพาครอบครัวของพวกเจ้าออกมาด้วย คนเหล่านี้คงเหมือนกับข้าเป็นมนุษย์ที่ถูกเนรเทศมาจากดินแดนสิ้นเซียน อย่างไรก็ตามดูเหมือนในดินแดนสิ้นเซียนที่ข้าจากมานั้นการมีอยู่ของโลกบำเพ็ญเพียรไม่ใช่ความลับ และพวกเขายังได้พัฒนาเส้นทางลักลอบที่สมบูรณ์แล้วด้วย นี่พี่ชายท่านดูไม่คุ้นหน้าเลยขอถามได้ไหมว่าท่านดำรงตำแหน่งขุนนางใดในต้าลี่หรือท่านเป็นพ่อค้าร่ำรวยจากรัฐใดรัฐหนึ่ง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าวพระเอกของเราจะโดนจับได้หรือเปล่านะครับพระเอกของเราเป็นราชครูเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มาที่เดียวกับเขานะครับเรามากันอีกทีเรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับตอนสิบก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ